ไม่เคยมีช่วงชีวิตที่ผิวหน้าแบบเรียบเนียนเลย เศร้าเศร้ามาก หนึ่งคือรอยสิวเป็นนางสาวสิวคือสิวขึ้นตลอด รูขุมขนกว้าง และก็ริ้วรอยเนี่ยเห็นชัดคือริ้วรอยเนี่ยมาก่อนวัยเขาก็แนะนำว่าทำไมถึงไม่ทำตัวนี้ล่ะ Needle RF มันตอบโจทย์คือ หนึ่ง คือเรื่องรูขุมขนเลย สอง คือเรื่องหลุมสิว กว่าจะเป็นหลุมสิวตรงนี้เยอะมาก สาม คือเรื่องริ้วรอย หลังทำเสร็จเราจะไม่หน้าบวมไม่ได้หน้าแดงใช้ชีวิตได้ปกติอยู่นะคะ ตัดสินใจทำเลยค่ะเริ่มเลย พูดตรงๆว่าเตรียมใจมาเจ็บแบบฉันพร้อมละมาเลยจ้ะแต่พอทำเฮ้ยมันไม่ได้เจ็บขนาดนั้น Needle RF พูดเลยว่าชิลมาก ตรงจมูกคือไม่รู้สึกเลย แนะนำนะทุกคนคือการแก้ปัญหาลงลึกถึงแบบระดับแบบชั้นหนังแท้ระดับคอลลาเจนจะต้องเป็น Needle RF ที่ SLC เท่านั้นค่ะ